สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพามาพูดคุยเกี่ยวกับการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลของ Thailand Wide Content Award สองพันยี่สิบสี่ โดยรางวัลนี้พี่หลิงน้องออมและใจซ่อนรักได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Thailand Wide Content Award สองพันยี่สิบสี่ ห้ารางวัลดังนี้ รางวัลแรกพี่หลิงหลิงคองและน้องออมกรณ์นภัสมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม รางวัลที่สองซีรีส์ใจซ่อนรักถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยม โดยทั้งสองรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ตัดสินจากกรรมการ และนอกจากนี้ยังมีรางวัลที่ให้โหวตจากมหาชนอีกสามรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลขวัญใจมหาชนมีชื่อพี่หลิงหลิงคองและน้องออมกรณ์นภัส สอง รางวัลคู่จิ้นแห่งปีมีชื่อหลิงออม สาม รางวัลดาวรุ่งแห่งปีมีชื่อพี่หลิงหลิงคอง ร่วมโหวตได้ที่ Thailand Wide Content Award dot com slash login dot php โหวตฟรีหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งโหวตหนึ่งสาขา สาววายไม่รอช้ารีบเข้าไปร่วมโหวตให้พี่หลิงน้องออมทันทีแต่เมื่อเข้าไปแล้วในส่วนของรางวัลดาวรุ่งแห่งปีที่มีชื่อของพี่หลิงเข้าชิงไม่มีพี่หลิงเป็นผู้หญิงคนเดียวหล่ะคะ แต่ละคนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงก็ล้วนฝีมือการแสดงและผลงานเป็นที่ประจักษ์ เอ๋แปลกๆนะทั้งดงมีพี่หลิงที่เป็นผู้หญิงคนเดียวหรือว่าสาววายเข้าผิดออกแล้วเข้าใหม่ใช่จริงๆเราไม่ได้ตาฝาดรางวัลนี้ผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมีแต่ผู้ชายมีพี่หลิงคนเดียวที่เป็นผู้หญิง มันเลยเกิดคำถามมากมายพี่หลิงมาทำอะไรในดงผู้ชายกันคะ พี่เป็นผู้หญิงตัวจ๋องๆตัวเล็กตัวน้อยคนเดียวนะคะ หรือเขาวัดความแข็งแรงพี่หลิงเลยมีชื่อเข้าชิงเพราะพี่หลิงแข็งแรงมาก พี่หลิงออกกำลังกายตลอดหรือหรือสาววายอ่านชื่อสาขารางวัลที่เข้าชิงผิดหรือที่จริงมันคือรางวัลดาวรุ่งหล่อแห่งปี ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆดูดูไปมีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเขาต้องใช้เกณฑ์ความหล่อเป็นเกณฑ์ในการเสนอชื่อแน่ๆเพราะทั้งหมดที่มีชื่อเข้าชิงมีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเอาล่ะเมื่อเอาความหล่อเป็นเกณฑ์ พี่หลิงเราก็หล่อที่สุดอยู่แล้วสาววายอย่ามัวพูดพร่ำอยู่เลยรีบไปโหวตให้พี่หลิงน้องออมและใจซ่อนรักกันด่วน ช่วยกันอ่าให้พี่หลิงน้องออมไม่น้อยหน้าเมนเราต้องได้รางวัลห้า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  โดยรางวัลดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ไทยและสมาคม Buzz Love Content ของไทย